ดังนั้นการรู้อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสัจจะความจริงสี่ประการนี้พระเจ้าบอก จำเป็นที่สุดของชีวิตเลยที่เกิดมาแล้วควรรู้ ยมรู้อะไรก็ตามในโลกเนี่ยนะ รู้แล้วก็ยังแก้ปัญหาเรื่องตายไม่ได้ ก็แก่เจ็บตายอยู่ดีแต่รู้สี่ข้อเนี้ย พระเจ้าบอกสุดยอด จะทำให้คนคนนั้นเข้าถึงความไม่ตายได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องอาศัยใคร อริยสัจสี่เนี่ย จริงๆคำว่าทุกข์เนี่ยส่วนใหญ่คนเนี่ยเข้าใจกันผิดไปเยอะคิดว่าพระเจ้าพูดแต่เรื่องความทุกข์ แต่จริงๆทุกขสัจที่พระเจ้าบอกคือสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกที่มันแตกสลาย มันพังไปได้ จะถูกเรียกว่าทุกขสัจ นะ โต๊ะก็เป็นทุกข์นะ เพราะมันแตกสลายได้คนก็เป็นทุกข์สัตว์ก็เป็นทุกข์นะต้นไม้ ภูเขาแม่น้ำลำธารดวงดาวทุกอย่างเป็นทุกข์หมดเลย รวมแล้วขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นกองทุกข์ และอุปทานความเข้าไปยึดในขันธ์ทั้งห้าก็เป็นทุกข์ เพราะการเข้าไปยึดในสิ่งที่เป็นทุกข์มันก็จะเป็นทุกข์ด้วยเพราะการแตกสลายการแปรปรวนของสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้ที่เข้าไปยึดสิ่งที่เป็นทุกข์จึงเป็นทุกข์ด้วย นี่เป็นทุกขสัจ และทุกข์ทั้งหลายมีสมุทัยคือเหตุเกิดและมีนิโรธคือความดับข้อ2ข้อ3นะ และมีมรรคคือหนทางออกจากทุกข์ นะ สมุทัยถ้าพระองค์พูดสั้นๆพระองค์จะพูดแค่ว่าความอยากเป็นเหตุเกิดของทุกข์ และความดับทุกข์ก็คือดับความอยาก นะ หยิบคำกลางๆของสายปฏิจจสมุปบาทมา ดังนั้นถ้าพระองค์บอกสมุทัยคือเหตุเกิดอย่างละเอียดพระองค์จะใส่ ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเข้าไปว่าลำดับเหตุ อย่างละเอียดของการเกิดขึ้นแห่งทุกข์เนี่ยมีอะไร
เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
สมุทัยเหตุเกิดของทุกข์เวลาพูดอย่างละเอียดคือปฏิจจสมุปบาทสายเกิด ถ้าใครท่องได้ก็คือเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายไล่มาจนถึงชาติชรามรณะ แก่เจ็บตายทุกข์เกิด นิโรธความดับของทุกข์มีอะไร ความดับแห่งทุกข์อย่างละเอียดจะพูดปฏิจจสมุปบาทสายดับ นะ
เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะ